ร้านอาหารคาบับนะ ตุรกี ไม่รู้ว่าอ่านว่าสุทานหรือเปล่านะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยเด้อ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ใน Southern Kebab นะ แล้วร้านนี้นะคะเป็นร้านอาหารตุรกีนะ และเราก็สั่งเนื้อนะคะ เนื้อคาบับ แล้วก็สามีสั่ง chicken ที่เป็นคาบับนะ เรามาลองดูนะว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะสั่งกาแฟนะที่เป็นกาแฟตุรกีนะคะ ดูซิว่ามันจะเหมือนต้นฉบับหรือเปล่านะ นี่นะเพื่อนๆ นี่คือคาบับนะ คาบับของตุรกีเขานะ แล้วในในจิตสำนึกเรานะ เราจะคิดว่าคาบับมันต้องหน้าตาแบบนี้เนาะ แต่อย่างนี้เขาจะเรียกว่าแซนด์วิชนะ แล้วตรงเนี้ยเป็นถั่ว ถั่ว ปรุงด้วยรสเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเหมือนข้าวอ่ะ เดี๋ยวจะชิมนะ แล้วก็มีขนมปังของเรามีขนมปัง มีข้าว มีสลัดนะ แล้วก็นี่เนื้อ แล้วนี่เป็นซอสนะ เป็นซอส เดี๋ยวเราจะลองชิมนะ
It's hummus. Put the bread in it usually.
อือฮึ I wanna taste uh
You don't eat it like that.
I know I taste uh one each first. อันนี้มันก็จะมีน้ำอะไรราดมานะ อันนี้มันเหมือนกะหรี่กะหรี่อะแกงกะหรี่ แล้วเขาจะจิ้มกับขนมปังนะ แล้วก็กินกับเนื้อกับข้าวนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะต้องกินยังไงนะ แต่เขาบอกว่าเอาอันเนี้ยจิ้มแค่นั้น แล้วก็กินกับเนื้อกับข้าวนะ In my mind, kebab is always look like this.
This isn't a kebab. Yours is a kebab.
เป็นไก่นะ แซนด์วิชไก่ มาแล้ว กาแฟ กาแฟของตุรกีนะ แก้วแค่นี้เองอะ แต่หอมมากเลยนะ หอมไปถึงถนนใหญ่เลยนะ แล้วก็อันนี้คือบากลาวานะ แล้วมันคือขนมเนาะ ขนมของตุรกีนะ หน้าตาก็ดีเหมือนกันนะ แล้วก็มีไอศกรีมข้างเคียงมาด้วยนะ เดี๋ยวเราจะลองชิมขนมก่อนละกันนะ มันต้องกินกับกาแฟเนี่ยแหละนะ มันก็เหมือนกรอบๆข้างบนนะ เหมือนคุกกี้อ๋ออืมหวานมาก หวานหวานกรอบๆนะ ขนมอร่อยนะ มันเหมือนไอศกรีมวานิลาเลยอ่ะ อืม Oh my god so strong เข้มมากเลยทุกคน แฟนหัวเราะอ่ะ เข้มมาก หอมมาก หวานนิดๆ เขาน่าจะปรุงแล้วนะ หวานนิดๆแต่เข้มมาก แล้วมันไม่ค่อยเหมือนกาแฟอ่ะ มันเป็นแบบ บอกไม่ถูกเหมือนช็อกโกแลตมากกว่ากาแฟอ่ะ แต่หอมมากเลยอ่ะ อืม <laughs> ขมมากเลยทุกคน แล้วมันมีขมติดหวานนิดๆอ่ะ เหมือนช็อกโกแลตมาก โอเค
Anytime.
ตอนนี้นะสามีคนกาแฟนะ เนี่ยมันเป็นผงเข้มๆอย่างนี้เลย ลองดูนะ ขมมาก Would you like more water, ma'am? I'm so sorry. Yes, please, yes. คืออย่าคนเด็ดขาดนะถ้าเป็นกาแฟตุรกีขมไปแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว พอ